สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
ติดค้างกันไว้กับเมนูหัวปลา นี่ไงล่ะครับ ขั้นตอนการเตรียมหัวปลาเมนูขึ้นชื่อของร้าน ซึ่งปลาหนึ่งตัวจะมีแค่หนึ่งหัวเท่านั้น <laughs> แม่ไม่น่าบอก ก็แน่ละสิครับ ปลาตัวเดียวจะมีหลายหัวได้ยังไงล่ะโอ้ย ขั้นแรกพี่พนักงานแร่ปลาก็จะทำการผ่าปลา ควักตับไตไส้พุงออกมาให้หมด หลังจากนั้นก็สับสับสับให้ได้ขนาด เสร็จแล้วก็นำมาใส่หม้อไฟ ปรุงรสชาติด้วยพริกกระเทียมเผ็ดร้อน แล้วใส่น้ำซุปก่อนนำไปอัดถ่าน เพื่อเสิร์ฟให้ลูกค้าครับผม
ค่ะหลังจากที่เราเสร็จจากด้านหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูด้านหน้านะคะ ในครัวนะคะ ก็ในครัวเราแบ่งออกเป็นหลายครัวมากนะคะ ยังไงเดี๋ยวปาพาเข้าไปดูครัวแรกก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะ
ส่วนครัวของ huaplachongnonsea ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่วุ่นวายหัวปั่นมากๆเลยครับ เพราะอาหารทุกเมนูจะออกจากครัวแห่งนี้แหละครับ ซึ่งก่อนที่แต่ละครัวจะเริ่มหน้าที่ของตัวเองได้ ก็ต้องจัดเตรียมในส่วนของแต่ละครัวให้เรียบร้อยก่อนครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นครัวผัด ครัวทอด ครัวปิ้ง ครัวย่าง ครัวหม้อไฟ เรียกว่าหัวปั่นกันแบบสุดๆเลยแหละครับ อุ้ย นั่น World Gas นี่ครับแม่สมกับเป็นร้านคุณภาพจริงๆ เลือกใช้ของคุณภาพทุกอย่างขนาดแก๊สเนี่ย ยังมั่นใจเลือกใช้ World Gas เลยแหละครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะ ทาง huaplachongnonsea ก็พร้อมที่จะรับลูกค้าแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูว่าหัวปั่นขนาดไหน แต่ตอนนี้นะคะ โชคไม่ดีเลยค่ะ ฝนตกลงมากระหน่ำมากเลยค่ะ ก็จะทำให้เราป่วนกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าจะป่วนกันแค่ไหนนะคะ
ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย แต่ลูกค้าก็ยังแน่นร้านเหมือนเดิม คุณปลากับพี่ๆพนักงานในร้านก็ให้บริการกันแบบเต็มที่ เรียกว่าให้บริการกันสุดพลังแบบไม่กลัวฝนกันเลย
เอาไม่อยู่แล้วล่ะไฟช็อตในใจ น่ารักที่สุดน่าชุดไปรักน่ารักยังหนักโอ๊ยตายตายตายน่ารักทุกยอมเห็นแล้วยอม
เมนูที่ popular ที่สุดนะที่นี่นะคะ ก็จะแบ่งอูก็เยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งที่ปาแจ้งไปก็คื หม้อไฟต้มยำต้มจืดต้มบ๊วยเป็นปลาจีนหรือปลาเก๋าก็ได้ก็คือแล้วแต่ลูกค้าชอบ อย่างต้มยำก็จะเผ็ดจัดจ้านนะคะ ต้มบ๊วยก็จะเปรี้ยวเผ็ดพริกไทยหอมขิง อย่างต้มจืดก็จะกลมกล่อมค่ะ มีเผือกมีเต้าหู้เข้ามาช่วยทำให้รสน้ำซุปของเรากลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวอื่นๆที่ลูกค้าจะสั่งเยอะก็คือมีพวกผัดผงกะหรี่ เนื้อปวดผงกะหรี่หรือปูเป็นๆผัดผงกะหรี่นะคะ เราก็จะมีหมูร้องไห้ หมูสะเต๊ะนะคะ หอยเชลล์เผาปอเปี๊ยะไส้เผือกทอด ผัดผักกระเฉดนะคะ เพราะว่าของแต่ละอย่าง ที่ปาแนะนำขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งหลายโต๊ะมาก
เห็นเมนูอาหารที่คุณปลาแนะนำมาแต่ละอย่างเนี่ยท้องผมเนี่ยมันก็เริ่มร้องแล้วล่ะครับ แม่ก็น่ากินสักขนาดนี้ผัดกันร้อนๆเสิร์ฟกันแบบควันขโมงโฉงเฉงเลยโอ้ยน้ำลายจะไหลนี่ถ้าได้หม้อไฟร้อนๆตอนนี้สักหม้อนะคงมีความสุขมากเลยอะพี่ เห็นลูกค้าแต่ละโต๊ะรับประทานกันอย่างอร่อยแล้วเนี่ยผมก็ชักจะอดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับก็แต่ละอย่างเนี่ยมันน่าทานทั้งนั้นเลยครับพี่ๆพนักงานครัวก็ผัดทอดปิ้งย่างกันไม่หยุดเลยครับเพื่อให้ลูกค้าไม่ต้องรออาหารนานๆ ลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ยในครัวก็เริ่มวุ่นวายเรื่อยๆเลยล่ะครับ เมนูเด็ดของที่นี่ที่มาถึงลูกค้าทุกโต๊ะต้องสั่งมีอะไรบ้างอะครับ
ทานอาหารเรียบร้อยยังคะพี่ รสชาติวันนี้เป็นไงบ้างคะ โอเคนะคะ สังเกตนะคะพี่คะมาทำร้านหัวปลาก็จะต้องทานหม้อไฟพี่สั่งหม้อไฟทุกครั้งเลยป่ะคะ สั่งหม้อไฟพี่สั่ง ต้มอะไรทานคะวันนี้สั่งต้มอะไรทานคะ หัวปลาเก๋านะคะ เป็นต้มยำนะคะรสชาติจัดจ้านเหมือนเดิมนะคะโอเคขอบคุณค่ะ นะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทานที่ร้านหัวปลาช่องนนทรีก็ต้องไม่พลาดต้นตำรับของเรานะคะ ซึ่งเป็นหัวปลาหม้อไฟที่เราจะสามารถทำได้ก็มีทั้งต้มยำต้มจืดแล้วก็ต้มบ๊วยนะคะแล้วก็จะเป็นปลาจีนกับปลาเก๋าที่เมื่อกี้ที่เราได้เตรียมกันไว้ไปนะคะ เมื่อช่วงเช้า นะคะ แต่วันนี้ต้อง ฉุกละหุกนิดนึง การฝนตกนะคะ เราก็จะพาไปอีกซุ้มหนึ่งซึ่งเป็นซุ้มที่ใหญ่ขึ้นค่ะ สามารถรองรับลูกค้าได้ทั้งซุ้มเนี่ยประมาณ100 กว่าท่านนะคะ ช่วงเวลาร้านเปิดเหรอคะที่วุ่นวายที่สุดคือเก็บโต๊ะไม่ทันด้วย แล้วเด็กก็รับออเดอร์ไม่ทัน นะคะเราก็จะมีบางคนก็ต้องจัดชุดมาลงแล้วลูกค้าเกือบทุกโต๊ะจะต้องขอน้ำจิ้มเพิ่มขออะไรเพิ่มเงี้ยก็แต่ละโต๊ะก็ขอไม่เหมือนกันเราก็ต้องวิ่งวุ่นเอาน้ำจิ้มอย่างโต๊ะนี้เดี๋ยวขอซีฟู้ดเดี๋ยวอีกโต๊ะนึงขอเต้าเจี้ยวอย่างเงี้ยค่ะลูกน้องเรียกขออะไรก็ไม่รู้ค่ะพี่รับอะไรคะ เมื่อกี้เรียก กระถินเพิ่มนะคะ น้ำจิ้ม ชุดนั้นนะคะได้ค่ะพี่สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเอาคนในครัวขอกระถินเพิ่มกับน้ำจิ้ม3ช่องนะที่ทำน้ำจิ้มหอยนางรมครับขอบคุณครับนะปกติส่วนใหญ่เนี่ยน้องที่อยู่ในซุ้มแต่ละซุ้มอะค่ะเขาจะมีวอที่เป็นกัปตันนะคะเขาก็จะใช้วอขอในเคาน์เตอร์ในครัวค่ะแล้วก็ในครัวก็จะสามารถส่งมาได้เลยเราพยายามใช้วอเข้ามาช่วยในการสั่งเช็คบิลหรือสั่งอาหารล่วงหน้าที่มันทำช้าๆค่ะหรือว่าการตามอาหารให้ลูกค้าก็ตามเราก็ต้องใช้วอเพื่อตัดย่นระยะเวลาในการเดินค่ะของก็จะได้มาเร็วขึ้นแล้วลูกค้าก็ทำให้เราเสิร์ฟลูกค้าได้เร็วขึ้นนะคะลูกค้าก็จะได้หมุนเวียนเร็วขึ้นโต๊ะก็จะสามารถ ลุกให้ลูกค้าแล้วโต๊ะใหม่จะได้เข้ามาได้เร็วขึ้นค่ะ
ใครที่อยากจะลองชิมรสชาติหม้อไฟที่ร้านหัวปลาช่องนนทรีสาขารามอินทราแห่งนี้ก็สามารถแวะมาชิมกันได้นะครับรับรองว่าอิ่มอร่อยกลับไปอย่างแน่นอนคุณปลาเนี่ยยังแอบกระซิบมาด้วยนะครับว่าถ้ามาจากรายการพ่อครัวหัวปั่นเนี่ยก็จะลดค่าอาหารให้อีก 10% ด้วยล่ะครับโอ้โหแม่แบบนี้ผมขอใช้บริการคนแรกเลยแล้วกันล่ะครับ
ก็ความสุขของร้านหัวปลาที่อยู่มาได้ทุกวันนี้ก่อนอื่นปาอยากจะขอบคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนที่มาอุดหนุนหรือเคยมาอุดหนุนหัวปลาก็ตามนะคะที่ยังกลับมายังมาอุ้ยเจอกันอีกแล้วที่หัวปลาอยู่เสมออันนั้นคือเป็นความสุขที่ พนักงานหรือว่าครอบครัวหัวปลาทุกคนได้รับจากลูกค้านะคะและอีกกลุ่มหนึ่งที่ป้าอยากขอบคุณก็คือพนักงานทุกคนที่ทำให้หัวปลาไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนหรือวันนี้นะคะทุกคนทำให้หัวปลาเติบโตขึ้นมาได้แล้วอยู่กับเราถึง30ปีบางคนอยู่กับปลามาตั้งแต่เปิดร้านเลย30ปีมาแล้วแล้วบางคนก็เพิ่งเข้ามาใหม่แต่ละคนทุกคนน่ารักหมดมีทุกคนให้กำลังใจร้านหัวปลาหมดไม่ว่าถึงแม้ว่าวันไหนหัวปลาจะเจออุปสรรคหรือป่วนมากกว่านี้ทุกคนก็ยังอยู่กับหัวปลาอีกอย่างก็คือถ้าทุกคนยังกลับมาอุ้ยเจอกันอีกแล้วที่หัวปลาอยู่นะคะหัวปลาก็สัญญาค่ะว่าจะทำรสชาติให้คงคุณภาพดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ของก็ยังคงคุณภาพไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ราคาก็ จะอยู่ในราคาย่อมเยาค่ะนะคะ3อย่างนี้ถ้าลูกค้า happy ทางเราทางผู้ผลิตทางหัวปลา happy เราก็จะยังได้อุ้ยเจอกันอีกในต่อไปค่ะในอีกหลายๆสาขาค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้นะ เวลาของพ่อครัวหัวปั่นก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วล่ะครับ ต้องขอขอบคุณร้านหัวปลาช่องนนทรีสาขาถนนรามอินทรามากๆนะครับ ที่ให้เราบุกเข้ามาหัวปั่นกันตั้งแต่เช้ายันค่ำรวมถึงสปอนเซอร์ใจดีของเรา ที่เคียงข้างสร้างรอยยิ้มกับเราไปทุกที่อย่าง World Gas อย่าลืมนะครับ แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333 วันนี้ผมขอตัวไปใช้ส่วนลด 10%ก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว และเจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปและสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333